ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ไม่อยากจะข้ามไปครับเพราะว่านี่เป็นกรณีตัวอย่างของการยึดทรัพย์ มูลค่าเกือบ 600 ล้านบาท กับแก๊งทุนจีนสีเทาที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ความเสียหายทั้งหมดอะคุณผู้ชม 8,000 ล้าน ตอนนี้ยึดมาได้ 600 ล้าน
ครับยังไม่ถึง1ใน 10เลยแต่ก็ยังดีกว่ายึดอะไรไม่ได้เลยนะครับไปฟังกันดูครับเพราะว่าอธิบดีอัยการพิเศษได้สั่งตั้งคณะทำงานนะครับในเรื่องของการยื่นเรื่องศาลเพื่อจะยึดทรัพย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มจีนเทารายใหญ่ที่ชื่อว่ากลุ่มฉีซูกีกี้แม็กซิมมูลค่าเกือบ 600 ล้านบาทนะครับเพื่อจะเป็นเงินคืนให้กับแผ่นดินเรื่องนี้คุณวิรุณฉันธนนันท์ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษเปิดเผยว่าภายหลังได้รับสำนวนจากทางปปง.ก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ส่งสำนวนคดีการตรวจสอบและรับรายงานจากกองบังคับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับการกระทำความผิดการฉ้อโกงประชาชนและขอให้วิเคราะห์ธุรกรรมทางการเงินของผู้ต้องหาทั้งขบวนการซึ่งเป็นกรณีที่มีพฤติการแห่งการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานฟอกเงินและความผิดฐานการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรายสำคัญคดีนี้ก็คือนายซูฉีกับพวกเป็นความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการฉีซูก็ได้ฉีซูเล็กฉีซู
ฉีซู ซูจีนั่นดาราไอ้คน
ผู้หญิงอะนะ
อาจจะยากหน่อย
ครับก็คือแน่นอนครับว่าพฤติกรรมของกลุ่มนี้หลอกลวงให้ผู้เสียหายลงทุนแล้วก็โอนเงินไปที่คริปโตเคอเรนซีผ่านแอปพลิเคชันปลอมนะครับย้ำว่าแอปนี้เป็นแอปปลอมนะชื่อว่า Cboe Global Markets โดยเจ้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดีแล้วก็ตรวจค้นหลายเป้าหมายสุดท้ายพบทรัพย์สินของเครือข่ายขบวนการนี้กระทำผิดจริงและทำผิดเป็นจำนวนมากรวมทั้งทรัพย์สินของนางสาวจักรีนาชูขาวศรีหรือคนนี้แหละครับกีกี้แม็กซิมและเนื่องจากว่าคดีนี้มีการเสนอข่าวให้สื่อมวลชนนะครับรับทราบและสื่อมวลชนก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวแล้วข่าวก็อยู่ในความสนใจของประชาชนในวงกว้างแล้วก็มีทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากเรื่องนี้ทางตัวคุณวิรุณก็เลยตั้งคณะทำงานคดีสำคัญเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายฉีซูกับพวกเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปด้วยความรอบคอบและก็ถูกต้องครบถ้วนจึงมีคำสั่งแต่งตั้งพนักงานอัยการเป็นคณะทำงานแล้วก็ให้มีการพิจารณาดำเนินคดีเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังจากมีการยื่นคำร้องต่อศาลให้ริบทรัพย์สินยึดอายัดตกเป็นของแผ่นดินตั้งแต่ 5 มีนาคมปี 67 ก็คือภายในวันที่ 5 มีนาคมนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพฤติการเนี่ยนะครับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้มีทั้งหมด 13 รายก็คือมีกีกี้แม็กซิม จักรีนาชูขาวศรีเนี่ยนะมีมิสเตอร์ลิโลนะลิโลนะครับมีนางสาวอัชราเหล่าเกษกรรมมีนางสาวสุภาวินีเพชรเอี่ยมมีนายณัฐทินันเผาชิดมีนางสาวสาวิตรีอังคบุตรมีนางสาวพัสราเหล่าเกษกรรมนางสาวลาวันทวีอภิรดีภูลนางสาวสุมาลีแช่พุ่งมีนายฉีซูนะครับมีมิสเตอร์ชัยเปงเฟยมีมิสเตอร์ชานจีแล้วก็มิสเตอร์เบียงฉี ซึ่งพฤติกรรมอย่างที่บอกไปว่าหลอกลวงให้คนเนี่ยนะครับเรียกว่าโอนเงินไปลงทุนในคริปโตผ่านเจ้าแอปพลิเคชัน Cboe แล้วก็มีผู้ได้รับความเสียหายเนี่ยมูลค่ารวมกันเนี่ยมหาศาลอย่างเบื้องต้นเนี่ยที่มีการร้องเรียนเข้ามาก็ประมาณ129 ล้านหลังจากมีการสอบสวนมีการกระทำความผิดจริงทั้งในประเทศและต่างประเทศมากกว่า1ประเทศนะครับก็เลยได้มีการตรวจสอบแล้วก็ไปดูเส้นทางการเงินซึ่งก็พบว่ามีการอำพรางเส้นทางการเงินด้วยการให้ผู้เสียหายโอนเป็นเหรียญเงินคริปโตเคอเรนซีและก็โยกย้ายจากสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีลักษณะ โอนต่อกันเป็นทอดๆจำนวนหลายทอดมีทีมที่คอยนำเงินออกมาจากระบบแล้วก็ฟอกเงินจากการกระทำความผิดเปลี่ยนมาเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงแล้วก็พบด้วยว่าเส้นทางการเงินเนี่ยยังโอนไปยังบุคคลในกระบวนการอื่นๆอีกหลายคนประกอบกันเมื่อนำมาพิจารณานะครับพบว่ามีผู้เสียหายนะครับรวมๆกันแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นเงิน 8,700 กับอีก 6,118,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นล่าสุดเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็เลยมีคำสั่งให้เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันการปราบปรามและฟอกเงินลงวันที่ 7 ธันวาคมปีที่แล้วเรื่องยึดและอายัดทรัพย์กลุ่มของนายฉีซูและพวกทั้งหมด133 รายการพร้อมดอกผลรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 596,589,429 บาทไม่เกิน 90 วันนะครับหลังจากนี้จะต้องยึดเงินจำนวนนี้มาให้หมดแต่ความเสียหายกับเงินที่ยึดมาก็อย่างที่คุณอรการบอกไปว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะหรืออย่างตัวเลข129ล้านบาทเข้าใจว่าเป็นเหยื่อคนแรกที่ถูกหลอกไปจำนวนเท่านี้แล้วก็มีการขยายผลต่อซึ่งจำนวนเยอะมากนะถ้าคนเดียว129ล้านแล้วก็ขยายผลต่อมาเรื่อยๆซึ่งนายฉีซูเนี่ยเป็นหัวหน้าขบวนการนะคุณผู้ชมคะแล้วอย่างที่บอกว่าแบ่งหน้าที่กันฟังตรงนี้เพื่อเป็นการเตือนภัยด้วยเพราะว่ามันอีหลอบเดิมมาแต่คนก็ยังเชื่ออยู่นะคะสร้าง Facebook ปลอมสร้างแอปพลิเคชันคริปโตปลอมแล้วก็บอกว่าจะมีเงินปันผลเยอะๆคนก็ยังหลงเชื่อทั้งที่มีเคสมันนักต่อนักแล้วอะ
ครับหลอกให้ลงทุนเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่า scam คลาสสิกที่มีกันทั่วโลกและสุดท้ายบางทีมันก็จะเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Ponzi scam และบ้านเราก็จะมีมุกเดิมๆซ้ำๆและคนที่มาหลอกเนี่ยจะมาเพราะภาพลักษณ์ที่ดีมากมีเว็บไซต์มีออฟฟิศปลอม
มี Facebook
มีแอปพลิเคชันปลอมมี Facebook ปลอมมีทีมงานที่มีความรู้บางคนในทีมงานน่ะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองน่ะตกไปอยู่ในกระบวนการปลอมคิดว่าตัวเองถูกจ้างงานจากคนจริงๆที่ให้เงินเดือนเยอะนะ
ค่ะหรือแอปปลอมเนี่ยมันมีถึงขั้นว่าตัวกราฟก็เป็นกราฟปลอมว่าเงินกำลังขึ้นคือถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปเช็คมันก็คือเป็นแค่ภาพภาพหนึ่งที่หลอกได้คุณผู้ชมค่ะทุกอย่างตอนนี้คือ
ที่หลอกเรา ใช่ เพราะเราก็เข้าเช็ค
มันต้อง double check
จากแอปเขาอยู่แล้ว
และอย่างที่บอกว่ามันเป็นมุกเดิมๆก็คือว่าเอาเงินไปปุ๊บลงทุนตอนแรกได้อุ๊ยได้สุดท้ายไปก้อนใหญ่ก็คือหายวืบ
พอไปชวนคนมารอดใหญ่ทีเดียวก็นั่นแหละครับบอลลูนแตกโดนกันเป็นทอดๆเลยทีเดียว
ค่ะ ขบวนการจีนเทาอีกรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ